พุทธะบอกว่า เราจะเป็นไปตามความคิดในใจเรา ถ้าคิดดีคนเราก็จะทำดี ถ้าคิดชั่ว คนเราก็ทำชั่ว นี่คือกฎของธรรมชาติ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือใจตัวเอง จิตใจที่ทำให้เราทำผิดได้ทุกที่ทุกเวลา
พระของเจ้าน่ะพูดจาลึกซึ้งได้ด้วยถ้อยคำง่ายๆ
เจ้าเมืองโกสัล พระรูปนี้คืออหิงสกะ ก่อนที่จะบวช ทุกคนรู้จักเขาในนามองคุลิมาล
ข้าเคยได้ยินเรื่องฆาตกรที่กลายเป็นมุนี แต่วันนี้ข้ามีความสุขที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวเอง องคุลิมาน ข้าจะไว้ชีวิตและให้อิสระแก่เจ้า
ฝ่าบาท ทรงเมตตายิ่งนัก
ไม่หรอก